มาค่ะ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง เห็ดโคนหน่อยจ้า ใส่มือดึงเอาเลยเด้อ สี่ดอกค่ะ นี่หนึ่งดอก จีสวยๆ หากยาวๆเลยค่ะ นี่ พี่เป็นน้ำเป็นน้ำเลยค่ะพี่น้อง อืม อู้ อืม อู้ ค่ะ สวยค่ะพี่น้องเลย ความงาม นี่ค่ะ มีหมู่หนึ่ง หมู่เดียวกันเลยจ้ะแต่ว่า อยู่ข้างๆกัน ดึงเอาดึงเอาเลยเด้อ เคลียร์โดนเขา ดูนี่ค่ะ ดูยสวยค่ะงามค่ะพี่น้อง ดู นี่ค่ะเป็นน้ำเป็นน้ำอยู่ มือหนึ่งทายมือหนึ่งเอาเห็ดค่ะ อืม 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 ดอกสวยๆเลยค่ะ เกิดอยู่ในป่ายางนะคะนี่ กรีดยางไปน้ำเก็บเห็ดไปน้ำ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย หัวเลี้ยงใส่ลายอยู่ อืม แกงพอดีเลยค่ะนี่แซ่บๆหวานๆเลยค่ะ เห็ดใหม่ๆนี่แกงแซ่บด้วยพี่น้อง เอาไปต้มยำก็ได้ค่ะอร่อย โอ้ยอันนี้สงสัยเขาบ่เห็น ย่างกายเพิ่น โอ้ยบางพี่น้องมึงเนี่ย เลี้ยงใส่ลายไปให้เขาเก็บอยู่ค่ะ โอ้ หมู่หนึ่งนี่ หลายดอก เกือบเป็นสิบดอกค่ะ อย่างสวยเลยค่ะโอ้ยหัวแหลมแหลม หัวแหลมแหลมโอ้ยพี่หนึ่งดอก เห็นไหมคะ ตุปุอยู่ค่ะ อืม อืม โอ้ เลยค่ะ มึงนี่ก็มี โอ้บางเขาเคลียร์บ่เห็นเขา เขาบ่เห็นเขาเนาะ ถ้าตอนกลางคืนนี่จะเห็นดีนะคะเห็นขาเขา สวยงามค่ะมาค่ะมึงเนี่ย เก็บน้ำกันเลยจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะจ้า นีบ้านนาพาเพลิน แล้วก็มิวหลิวแฟนเพจนะคะ เบิ่งหน่อยค่ะสวยค่ะ ดึงง่ายๆเด้อค่ะนี่ เออคือดึงง่ายดีแท้ เก็บมือหนึ่งทายมือหนึ่งค่ะ ดึงเอาอย่างเดียวพี่น้องอุ้ยหมูนี่จะได้เป็นเกียงแล้วค่ะ เบิ่ง มีดเขาก็เอามาอยู่ดิ อืม โอ้นี่หนึ่งดอก เคลียร์บ่เห็น แมงกินแน่กับนี้ค่ะ อืมเนี่ยพี่น้องเขาเคลียร์บ่เห็นเขา ก็ดอกพอดีเกียงเลยค่ะ ปลายแหลมแหลม หัวแหลมแหลม อืม งามค่ะค่ะ นี่ พุ่นอีกหมูหนึ่ง หมูนี่กะหลายดอกอยู่ค่ะ จ้ะ ขันเขาเห็นหมูเดียวนี่ก็ ได้การเลยค่ะพี่น้อง เอาไปตำไปป่นก็อร่อยเด้อค่ะนี่ ดอกใหม่ๆสดๆเลย นี่ หมู่เดียวค่ะ หมู่เดียวพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณค่ะ